ถือเป็นคู่ขวัญคู่ฮอตคู่ใหม่ของวงการบันเทิงสำหรับ Nadech Yaya ที่ใครๆต่างก็เรียกชื่อติดกันจนติดปากไปแล้ว เมื่อสาว Yaya เธอคว้ารางวัลสาวเจ้าเสน่ห์จากเวทีของสยามบันเทิง หนุ่ม Nadech เขาก็ไม่พลาดค่ะ ที่จะคว้ารางวัลเท่ๆที่มีชื่อเก๋ๆว่าหนุ่มหล่อกระชากใจสาวฟาดฟันจากหนุ่มๆรุ่นพี่มาครองได้สำเร็จ เป็นหนึ่งในอีกหลายรางวัลของปีนี้เลยก็ว่าได้
วันนี้ต้องขอบคุณทางสยามบันเทิงนะที่ได้มอบรางวัลนี้ให้มาให้ครับผมก็จะเอารางวัลนี้เป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็รวมถึงขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆคนครับผมที่แบบว่าคอยให้กำลังใจมาโดยตลอดครับดีใจครับจริงๆแล้วผมว่าไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นจากสถาบันไหนนะก็จริงๆแล้วเป็นรางวัลที่ค่อนข้างจะทำให้ศิลปินหรือนักแสดงเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานครับผมก็ต้องขอบคุณ ผู้มีพระคุณทุกท่านนะที่ได้มอบรางวัลให้กับศิลปินหรือนักแสดงทุกๆคนเลยครับผม
เรื่องที่มีถามเห็นที่จะตกเทรนด์ในเมื่อ Nadech ก็เป็นหนุ่มสุดฮอตที่มีผลงานทั้งอีเวนต์ละคร และก็เป็นพรีเซนเตอร์จนนับแทบไม่หวาดไม่ไหว ดังนั้นรายได้จึงต้องผกผันตรงกับจำนวนภาษีมูลค่าที่จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว เรื่องนี้ Nadech ได้มีการจัดการยังไงบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้โดนภาษีย้อนหลังเหมือนรุ่นพี่เขาคะ
จริงๆผมว่าภาษีนักแสดงกับศิลปินโดนทุกคนครับเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยที่ต้องจ่ายภาษีไม่ว่าจะคุณจะทำสายงานอาชีพไหนก็ตาม แต่ว่านักแสดงเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ของภาษีที่สูงกว่านะครับผมเองก็เหมือนกันถามว่าผมชำระครบไหมครบครับผมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องย้อนหลังครับไม่มี3 ล้านครับที่จ่ายไปปีที่แล้วครับผม
ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนใหญ่ Nadech ให้ใครดูแลเรื่องเงินให้อะคะ
จริงๆแล้วทั้งพี่เอทั้งผู้จัดการทั้งคุณแม่ก็ดูแลครับคุณแม่นี่จะเป็นห่วงมากอยู่แล้วฮะเพราะว่าน้องผู้ใหญ่แล้วก็คนในครอบครัวก็ไม่อยากให้ลูกทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องดังนั้นเราทำอะไรจริงๆแล้วก็อยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่แน่นอนครับผม
โปร่งใสและสะอาดรอบคอบ สมกับเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสที่เป็นที่รักของใครๆทุกคนในวงการบันเทิงจริงๆแล้วค่ะ คนอะไรนอกจากหล่อกระชากใจแล้วยังซื่อสัตย์เป็นคนดีสุดๆอย่างนี้ ใครไม่รักก็บ้าแล้วล่ะค่ะ เจอกี่ครั้งเธอคนนี้ก็ยังสดใสอ่อนหวานและเป็นขวัญใจสื่ออย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับนางเอกหน้าใสขวัญใจมหาชน Yaya Urassaya Sperbund วันนี้เธอมาร่วมงานประกาศผลรางวัลของทางสยามบันเทิงเขาเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของปีก็ไม่รู้แหละ แต่ Yaya บอกว่ารางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ที่ได้รับที่นี่เป็นรางวัลที่ถูกอกถูกใจที่สุด นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเด็นเรื่องของการเสียภาษี ซึ่งสาวน้อยคนนี้บอกว่าแม้จะรายได้สูง แต่เธอก็ทำตามกฎทุกอย่างไม่มีปัญหาเพราะพ่อแม่เป็นคนดูแลเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้ได้รับรางวัลหญิงเจ้าเสน่ห์ค่ะ นี่ตรงไหนเอ่ย อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็แต่เท่าที่ผู้คนบอกก็บอกว่าหนูมี ตาที่ชัดเจนค่ะ อือหือ เสน่ห์อยู่ที่ดวงตาว่ายังไง เขาบอกว่าเป็นธีมที่แบบอยู่ในผับใช่ไหมคะหนูก็เลยพยายามหาชุดที่มันมีแบบวิ้งวิ้งนิดนึง เดินเข้าไปจะได้แบบสะพายแบบเต้นนิดนึงมันก็จะวุ้ยวุ้ย
ไม่คิดจะมาเซ็กซี่อวดกับเขาบ้างเหรอ คนอื่นเขาเซ็กซี่นะ
หนูไม่มีอะไรให้เซ็กซี่อะค่ะ ก็ ไม่ คุณแม่เป็นคนแบบจัดทำเรื่อง จัดการเรื่องแบบเงินอะไรแบบนี้ค่ะก็คุณพ่อจะซีเรียสนิดนึงเรื่องภาษีคือเขาบอกว่า ยังไงก็ต้องจ่ายเพราะเดี๋ยวมันจะแบบวุ่นวายเกินไปก็ทุกงานที่หนูทำหนูก็รับภาษีไปเต็มๆเลยค่ะมันแล้วแต่ว่ายอดสุดท้ายเราเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็หักตามนั้นนะคะหนู
แต่ถามว่าที่ต้องจ่ายทั้งหมดเป็นจำนวนเท่าไหร่ สาวน้อยคนนี้เธอก็เลี่ยงที่จะไม่พูด สุดท้ายสื่อก็เลยได้แต่ถามไถ่เรื่องกิจกรรมบอลประเพณีของมหาวิทยาลัยจุฬาธรรมศาสตร์ ว่า Yaya ซึ่งถือว่าเป็นคนดัง ได้มีส่วนร่วมในการอัญเชิญพระเกี้ยว หรือเป็นดรัมเมเยอร์อะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่ง Yaya เธอก็บอกว่าไม่ใช่ไม่อยากค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลา
ช่วงนี้แบบงานหนู เต็มมากเลยค่ะคือตั้งแต่ปีใหม่มาหนูยังไม่ได้แบบไม่ได้พักสักวันหนึ่งเลยค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเต็มไป อีกหลายเดือนเหมือนกันค่ะก็ คือการเป็นแบบลีดหนูปีแรกหนูเคยไปสมัครนะคะแต่สรุปแล้วเขาต้องไปซ้อมเยอะอะไรเยอะแล้วกลัวว่าจะแบบทำไม่ได้อย่างที่เขาจะแบบอย่างเต็มที่อะค่ะก็เลย หนูเต้นไม่เก่งด้วยค่ะแล้วก็ รับพระเกี้ยวต้องแบบเรียนเก่งมากๆหนูก็แบบปานกลางอะค่ะ
อยู่ในวัยรุ่นวัยเรียนอย่างนี้คงสำคัญที่การแบ่งเวลานะคะ งานในวงการบันเทิงก็หนักอยู่แล้ว ยังจะต้องขยันเรียนอีก คงจะเหนื่อยแย่ เอาเป็นว่าแมงโก้ทีวีก็ขอเป็นกำลังใจให้ Yaya ทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดกันแล้วกันค่ะ